สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกครั้งนะคะ วันนี้ฝ้ายจะพามาชมตัว FX4 Max เลยค่ะ กับสีที่ทุกคนรอคอยนะคะ แล้วก็ออปชันต่างๆที่อยู่ในรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ฝ้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
มาเริ่มที่จุดเด่นของเครื่องยนต์ FX4 Max มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 Bi-Turbo 213 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมระบบควบคุมเกียร์แบบ Manual Mode ให้ระบบกุญแจ Keyless Entry พร้อมปุ่ม Start เครื่องยนต์ Push Start FX4 Max ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตร และลากจูงได้สูงสุดถึง 3.5 ตัน สำหรับระบบช่วงล่าง คู่หน้าเป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้น พร้อมเหล็กกันโคลงและคู่หลังเป็นแหนบซ้อน ตัว FX4 Max ได้ตัวโช้คอัพ Fox 2.0 Monotube และด้านหลังมี Piggyback เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถมากขึ้น สำหรับใครที่เล่นรถคงไม่ต้องพูดเยอะว่าโช้คอัพนี้มันดียังไง ส่วนระยะความสูงจากพื้นถึงตัวรถเพิ่มเป็น 256 มิลลิเมตรสูงกว่าเดิมถึง 20 มิลลิเมตร มาถึงภายในกันบ้างครับ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสลับอัลคันทาร่าปักโลโก้ FX4 Max บนเบาะนั่งคู่หน้า ไดชาร์จขนาด 250 แอมป์สำหรับรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่โดดเด่นเหมาะสำหรับชาวออฟโรดก็คือสวิตช์แบงค์แบบ AUX 6 ตำแหน่ง สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมได้เช่นรอกไฟฟ้า หรือที่นิยมเรียกกันว่า winch และไฟสปอตไลท์ ระบบความปลอดภัยที่มีอย่างครบครัน รวมไปถึงระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำสำหรับการรับประกันคุณภาพเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังรุ่นนี้ให้การรับประกันนานถึง 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับตัว FX4 Max ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,189,000 นะคะสำหรับสีเทาค่ะเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ สีเทาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับ Raptor เลยนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงติดต่อฝ้ายมาทางเพจหรือทาง YouTube ได้นะคะ ยังไงวันนี้ฝ้ายฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ